ใช้อะไรเป็นตัวปรับระดับน้ำ
ใช้ช่วงนั้นก็ เราหมายความว่าที่เราเรียบ ก็
ที่แต่เดิมเรียบ
ที่เรียบแล้วใช่ไหม
ครับ
เราถ้าเราคิดขุดสระเนี่ยถ้าขุดเนี่ย ขุดไร่หนึ่งใช่ไหม เสียเนื้อที่ดิน เสียถมไปเลยโดยไม่ใช่เหตุอ่ะ
โอ้
2 ไร่เลยไม่ได้เลยคิดแล้วว่ามันจะทำไงไม่เห็นเสียที่ผลประโยชน์ก็ทำไงอ่ะคิดว่าถ้าขุดร่อง
ครับ อ่า โอ้
เนี่ยในร่องเหมือนสระเข้าใจไหม ในร่องเนี่ยเหมือนสระเอาร่องรอบนาเลยสิ
อืม
อ๋อเป็นร่องลึกรอบนา
รอบกว้าง
คล้ายๆเขาทำปลาสลิดเขาเลี้ยงปลาสลิดเนี่ย
เหมือนกัน
คล้ายๆอย่างนั้น
คล้าย
เขาข้างบนเนี่ยจะตื้นแต่ขอบๆเนี่ยเป็นร่องลึกเลย
ๆเป็นไง ร่องลึก
โอ้
แต่เอาดินนั่นมาทำคัน
โอ้
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
พอน้ำแห้งชุบ ในอาณา ปลาก็อยู่ในร่อง
โอ
ในบน้นั้นก็ทำนาได้
อ
อา
ใช่ไหมื
มอ่ะ
หัวคิดเราว่าเอ๊ะมันจะทำไมให้มีผลประโยชน์ ก็
อา
อืม
หาผักกระเฉดมาปล่อย
อา
ผักบุ้งมาปล่อย
อืม ครับ
ก็ช่วงนี้ผักกระเฉดเนี่ยเดือนนึงไม่ถึงเดือนมันทอดยอดแล้วอะ
อ
ครับ
ผักบุ้งทอดยอดไม่ได้น้ำคุณได้มาแล้ว
า
ครับ
ออกเลย ออกเก็บขายส่งตลาด
อ๋อ
อืม
พอทำเสร็จได้ปีนั้นได้20,000ค่ารถไถคืนเลย กู้ธกสโดนธกสด่ามั่งอะไรมั่งก็ทนเอา
<laughs> อืม
เรื่องจริงๆ
เอ๊ะอันนี้น่าสนใจคุณลุงพูดบอกว่ากู้ธกสตอนแรกเขาก็ยังไม่เข้าใจเพราะว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่เคยมี
ครับ
ใช่
อ
ใครทำ
ไม่เคยทำ
ไอ้ตรงนี้ธกสจะมีหลักประกันกับตัวเองแล้วก็เกษตรกรยังไงครับในการที่จะ
า
เกิดความคิดใหม่ๆเกิดความท้าทายในการทำการเกษตรแบบที่ว่าคิดนอกกรอบ